เรื่องการประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการ เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะเกิดอะค่ะ ที่ท่านบอกว่าสรุปแล้วว่าไม่มีการ ไม่มีการล้มถูกต้องใช่ไหมคะ ทางกัมพูชามีการแจ้งความมาประสงค์แล้วใช่ไหมคะว่าจะร่วมประชุม แล้วก็ตกลงการประชุมนั้นจะมีการประชุมในเรื่องเกี่ยวกับ ที่ทับซ้อนในเรื่องของช่องบกอีกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ แน่นอนฝ่ายกัมพูชาพร้อมครับ เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเป็น host เป็นประเป็นเป็นประธานการประชุมเป็นยังไงเป็นเจ้าภาพนะครับดังนั้นฝ่ายไทยจะบินไปประชุมตามคำเชิญของฝ่ายกัมพูชาที่ได้แสดงความพร้อมแล้วนะครับ เจ บี ซี อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเป็นกลไกเพื่อ เจรจาด้านเทคนิคเรื่องเขตแดน ดังนั้นจะมีการเจรจาด้านเทคนิคเรื่องเขตแดนนะครับ ส่วนจะเป็นการเจรจาจุดไหนอันนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายเทคนิคนะครับ ว่าจะมีการเจรจาในจุดใดบ้าง อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วผมฝ่ายไทยหวังว่าการกลไก เจ บี ซี จะช่วยลด tension ลด ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นต้องรอให้มีการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ เสร็จสิ้น แล้วผมก็จะมาคอยอัปเดตทาง พี่น้องสื่อมวลชนว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ
ขออนุญาตครับจากช่องสามครับเอ่อเมื่อเช้ากัมพูชาได้ออกแถลงการณ์สี่จุดนะครับที่เอ่อจะไม่ยอมรับแล้วก็จะไม่ประชุมร่วมใน เจ บี ซี แต่ว่าจะไปเอ่อขอขึ้นศาลโลกแทน ตรงเนี้ยครับเอ่อถ้าวันถึงวันประชุมจริงอะครับเนื้อหารายละเอียดนะครับจะมีการปรับเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็คณะของทางฝั่งไทยอะครับ จะนำโดยท่านรัฐมนตรีหรือว่าเป็นท่านรองภูมิธรรมเลยครับ
เจ บี ซี เหรอ
ครับ
เจ บี ซี ไม่ไม่ ผู้แทนฝ่ายไทยเป็นไม่ใช่ระดับรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้แทนด้านเทคนิคนะครับ ของฝ่ายไทยเป็นอดีตเอกอัครราชทูตท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีความรู้ความสามารถ ด้านเขตแดน นะครับ ท่านทูตประสาท ในส่วนของเรื่องที่ถามว่าสี่ประเด็นที่จะไปสู่ ไอ ซี เจ ตอนในชั้นนี้เนี่ยผมต้องขอเรียนว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชานะครับ เรามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ สนธิสัญญาต่างๆเช่น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม รวมถึงภาพถ่ายดาวเทียม ไทยพร้อมที่จะเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี นะครับย้ำว่าทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกันโดยเฉพาะยิ่ง เจ บี ซี จี บี ซี และ อาร์ บี ซี นะครับ ในส่วนของ ที่ที่พูดถึง การไปศาลโลกเนี่ยนะครับผมก็ได้กล่าวไปแล้วผมผมขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า เรา เราไม่ได้ยอมรับอำนาจของศาลโลกนะครับดังนั้นอันนั้นยังไม่ไปไม่ถึงจุดนั้น นะครับ
จาก Workpoint อีกทีนึงค่ะ ขออนุญาตสอบถามประเด็นเรื่องศาลโลกอะค่ะ อย่างที่ท่านบอกอะค่ะ
ครับ
คือทางกัมพูชาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจะมีการยื่นฟ้องใช่ไหมคะเราได้ทำหนังสือคัดค้านหรือว่าประท้วงไปสักกี่รอบแล้วค่ะ
ครับ
แล้วกรณีที่ทางกัมพูชามีการโพสต์ล่าสุดอะค่ะว่าจะเอาในเรื่องของปราสาททั้งหมดสี่จุดด้วยกันรวมทั้งช่องบกด้วยอะค่ะ ยื่นฟ้องเนี่ยค่ะ ตอนนี้ท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าท่าทีของรัฐบาลจะยังไงบ้าง คำถามที่สองก็คือว่ากรณีที่ทหารกัมพูชามีการเข้ามาในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ แมนโนแลนด์หรือโนแมนแลนด์สักอย่างเนี่ยค่ะสองร้อยเมตรเนี่ยค่ะท่าทีของรัฐบาลรวมถึงท่าทีของกระทรวงเนี่ยจะยังไงต่อคะ
ผมตอบคำถามหลังก่อนนะครับเรื่องเรื่องสองร้อยเมตร No Man's Land เนี่ยนะครับเป็นไปตามที่เมื่อเช้าท่านเมื่อเมื่อบ่ายท่านภูมิธรรมท่านรองนายกได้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 ตอบไปแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ย อยู่ในระหว่างการการใช้กลไก เจ บี ซี ในการจัดการกับปัญหาของพื้นที่อยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น No Man's Land นะครับตรงนั้นเป็นจุดทับซ้อนซึ่งเราได้กำหนดร่วมกันให้มันเป็น No Man's Land นะครับดังนั้น ยอมรับว่ามันมีการล้ำเข้ามาในจุดดังกล่าวแต่แต่ ไม่ใช่จุดที่เกินเข้ามาในเขตแดนนะครับ ซึ่ง เป็นซึ่งซึ่งละเมิดข้อตกลง เจ บี ซี ข้อห้านะครับ การที่กัมพูชาเข้ามาใน No Man's Land ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงก็จริงแต่ยังไม่ใช่การบุกรุกแผ่นดินไทยนะครับเพราะพื้นที่ดังกล่าว ถือว่ายังถกเถียงกันไม่จบสิ้นนะครับ อันนี้อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อข้อข้อสองของคำถามนะครับส่วน ข้อแรกที่ถามผมเรื่อง เรื่อง การไปศาลโลกการ อย่างแรกเราเราประท้วงกัมพูชาเรื่องอื่นนะครับเรื่องการการบุกรุกดินแดนนะครับการการประชิดดิน กำลังเข้ามาเป็นต้นนะครับได้ประท้วงไปในกรณีของช่องบกเนี่ยทั้งสิ้นสี่หนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ ซี เจ ในการประท้วงนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับไทย ไม่ได้ไม่ได้ยอมรับอำนาจของ ไอ ซี เจ นะครับกัมพูชาสามารถ ทำในสิ่งที่กัมพูชาต้องการได้นะครับแต่ว่า ผมก็ต้องขอเรียนว่าการใช้กลไก Third Party เข้ามาเนี่ย ในการ ยุติปัญหาเนี่ยมันต้องได้รับการยอมรับของทุกฝ่ายนะครับก็อย่างที่อย่างที่เรียน ไทยไม่ได้ยอมรับ อำนาจของของศาล โลกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบ ใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อยสาม ครับ มีคำถามอีกไหมครับ
ท่านครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ต้นสองฝ่ายได้เซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับ ผม สองสองห้าสี่สามเนาะ สองพันปีสองพัน
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามครับ
ครับผม
สองพัน
ผมรู้ว่าช่วงนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับแผนที่และข้อความต่างๆของ สนธิสัญญาที่จัดชายแดนระหว่าง อินโดจีนฝรั่งเศส กับสยามในสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
อยากถามนิดหนึ่งว่าในกรณี ประชุม เจ บี ซี คราวนี้เนี่ย จะมีการเอ่ยถึง เอกสารเหล่านี้หรือเปล่า จะมีการดูการ
มี มีครับ มีแน่นอน เพราะว่าเป็นเอกสารอ้างอิงของฝ่ายไทยนะครับ ในการในการเจรจาเรื่องเขตแดน ดังนั้นในการทำ border demarcation ในการกำหนดจุดการเจรจาเขตแดนต่างๆ ไทยจะยึดเอกสาร สนธิสัญญาต่างๆที่ที่ไทยยึดถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู ปี สองพัน หรือ สองห้าสี่สาม ก็ตามภาพถ่ายดาวเทียมก็ดีนะครับ หลักฐานอื่นๆที่ที่ที่ใช้แผนที่ทั้งหลายครับ
ครับผมคือผู้อ่านรัสเซียสนใจเรื่องนี้มากเพราะว่า ในสมัยรัชกาลที่ห้า เอกอัครราชทูตคนแรกของรัสเซียเป็นผู้ประสานงาน ระหว่างฝรั่งเศสกับสยามนะครับในการจัดชายแดน
อ๋อครับ อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ หากไม่มีคำถามอะไร มีเชิญครับ จากไหนครับ
ค่ะจากไทย พี บี เอส นะคะ
ครับ
ค่ะอยากสอบถามว่าที่มีกระแสข่าวสื่อกัมพูชาตีว่าทูตอินโดนีเซียค่ะเสนอจะเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยอันนี้อยากทราบว่าอินโดนีเซียมีท่าทีหรือว่ามีข้อเสนอมาอย่างไทยไหมคะ
เมื่อกี้บอกว่าระหว่างที่ผมแถลงข่าวอยู่เหรอครับ
อ่าไม่ใช่ค่ะคือเมื่อช่วงเช้าอะค่ะแต่ว่า
เมื่อช่วงเช้า
สื่อกัมพูชาก็คือลบข่าวนั้นไปแล้ว
อ๋อผมผมยังไม่ได้รับรายงานเลยนะครับ
อยากทราบว่าไทยได้รับ
แต่ในชั้นนี้ ในชั้นนี้ คิดว่ายัง ไม่ไม่ไม่ถึงจุดนั้นครับ ยังไม่ได้เริ่มเจรจา เจ บี ซี เลยนะครับ เจ บี ซี จะเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ อย่างที่ผมเรียนความหวังของไทยคือเราจะหาข้อสรุปได้ในกลไกทวิภาคี เรา และฝ่ายกัมพูชา จะประชุมร่วมกันนะครับ เราอย่างที่ผมพูดไปแล้ว เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากัมพูชาจะมีเจตนารมณ์เช่นเดียวกับเราในการหาจุดร่วมนะครับ หาข้อสรุปตรงนี้ de-escalate ประเด็น ที่ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ดังนั้น เรื่องประเทศที่สามผมผมหนึ่งผมยังไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ว่า ผมไม่คิดว่าเราต้องใช้ ประเทศใดมาช่วยตอนนี้ครับ เจรจากันเอง
จากประชาชาติธุรกิจนะคะ
ครับ
ขอสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ช่องบกเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาค่ะ ตามที่เข้าใจก็คือว่ามันจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นใครเปิดก่อนใครยิงก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ในกรอบของ เจ บี ซี
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ เอ่อ เจ บี ซี ตอนนี้สองฝ่ายยังไม่ได้กำหนด agenda ที่จะคุยกันนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่เรียน เจ บี ซี เป็นกลไกด้านการ demarcate หรือการเจรจาปักเขตแดนปักหลักเขตแดนนะครับเป็นการเจรจาเพื่อตกลงว่าใครอยู่ตรงไหนอย่างไรเขตแดนของใครอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ ดังนั้น ไม่แน่ใจอาจจะมีการคุยกันเรื่องนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยผมยังผมผมยังไม่ได้รับทราบยังไม่ได้รับแจ้งถึงวาระการประชุมที่จะมีการหารือเรื่องอะไรบ้างก็คงจะต้องเป็นประธาน เจ บี ซี ฝ่ายไทยกับประธานฝ่าย เจ บี ซี ฝ่ายกัมพูชาที่จะตกลงกันก่อนว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรนะครับ อย่างที่เรียนเป็นคณะกรรมการเทคนิคนะครับดังนั้น ผมผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้จะจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่คุยกันหรือไม่นะครับ
แล้วในส่วนของเหตุการณ์ช่องบกที่มีการปะทะค่ะ จะมีการ สอบสวนข้อเท็จจริงไหมคะ
คงต้องมีอยู่แล้วครับฝ่ายทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไปตอบสวนเอ้ยไปสอบสวนนะครับในในคงไม่ใช่ฝ่ายไทยสอบสวนคนเดียวเอ่อก็ เราก็หวังว่าฝ่ายเขาก็จะต้องสอบสวนเอ่อแล้วก็เอาข้อมูลมาแชร์กันมั้งครับ
ค่ะ เพราะว่าข้อจากเหตุการณ์ที่ช่องบกมันทำให้เกิดพัฒนาการต่อๆมาเรื่อยๆ มันก็เลยมีความสำคัญว่าเราจะตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไง
แน่นอนครับเข้าใจ
ค่ะ แล้วทีนี้ในเรื่องของ สี่ จุดอะค่ะ สี่ จุดข้อพิพาทเนี้ย สี่พื้นที่พิพาทที่นำขึ้น ไอ ซี เจ ทางฝั่งกัมพูชายืนยันชัดเจน แล้วก็บอกว่าไม่ได้บรรจุอยู่ในวาระของ เจ บี ซี ที่เขาเป็น host ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนี้ย เขามีหลักฐานอะไรคะ ที่เขาบอกว่าเออเนี่ยพื้นที่เนี้ยมันเป็นของเขาแล้วเขาจะให้ศาลโลกตัดสิน
ผมก็ไม่ทราบถ้าผมทราบก็จะตอบให้นะครับว่าเขามีหลักฐานอะไร เอ่อ เราถึงเราถึงไม่มายที่เขาจะไป J ไอ ซี เจ นะครับเพราะเราก็มีหลักฐานของเรานะครับแต่ประเด็นก็คือว่า คือก่อนก่อนที่จะไปตอบตรงนั้นเนี่ยเราต้องต้องเห็นภาพก่อนว่า ไอ ซี เจ ได้รับการยอมรับโดยทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า นะครับแล้วผมก็ย้ำไปหลายรอบแล้ววันนี้ว่า ไอ ซี เจ เราไม่ได้เราไม่ได้รับรับรองนะครับดังนั้นเนี่ย ผมผมคิดว่าผมคิดว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็น เรื่อง ไอ ซี เจ กับประเด็นเรื่อง เจ บี ซี ที่จะหารือกันเรื่องช่องบกเรื่องอะไรเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะครับ กัมพูชามีสิทธิ์ที่จะเอาสี่เรื่องสี่ พื้นที่ไปขึ้นทะเบียนไปไป ไอ ซี ไป ไอ ซี เจ อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกันกับการที่จะมีการประชุม เจ บี ซี ในในในวันที่สิบสี่นี้ครับ
ทำไม ในเรื่องสี่ข้อพิพาทเนี้ยค่ะสี่ดินแดนพิพาทเนี่ย เรามี เจ บี ซี รองรับอยู่แล้วแต่กัมพูชากลับไม่ใช้กลไกอย่างเงี้ยค่ะมันหมายความว่าเขาไม่ศรัทธาเขาไม่เชื่อว่ามันจะได้ผลเขาเลยต้องพึ่งอำนาจศาลโลกอย่างนี้หรือเปล่า
อันนั้นอาจจะเป็นความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างเรากับเขานะครับเพราะเราคิดว่ากลไกทวิภาคีของเราได้ผลอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา เจ บี ซี ก็ produce a lot of results มีมีผลงานที่เจรจาสำเร็จมามากมาหลายจุดนะครับดังนั้นเรามั่นใจเราเชื่อนะครับในในกลไกทวิภาคีทั้งสามกลไกที่เรามีอยู่นะครับตั้งแต่กลไกระดับท้องถิ่นที่ก็คือ อาร์ บี ซี นะครับมาถึง จี บี ซี มาถึง เจ บี ซี ที่สำคัญครับที่ผมอยากจะไฮไลท์ให้ท่านทราบเนี่ย จริงๆได้ไฮไลท์ไปแล้วก็คือเรื่อง in good faith เรากำลังจะเจรจาบน บน ความท่าทีที่หวังดีต่อกันหรือเปล่านะครับผมก็อย่างที่บอกผมก็หวังว่าฝ่ายกัมพูชาจะเจรจา in good faith เช่นกันซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้าเจรจา in good faith แล้ว ข้อสรุปย่อมหาได้ฮะ